โอ้ยทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเกม Pet Simulator X นะครับทุกคนได้โดนน้ำท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไอ้น้ำพวกนี้มันมาจากไหนกันนะครับทุกคนดูสิมันมาท่วมในเกมนี้ได้ไงเอ่ยโอ้โหมันมาท่วมได้ไงก่อนแต่ว่าก่อนอื่นนะครับทุกคนก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับพบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคนใครเข้ามารับชมแล้วนะรบกวนช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอสองร้อยไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนโอ้แต่น้ำพวกนี้มันมาจากไหนนะถ้าใครอยากรู้นะครับกดไลค์เลยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลย
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจร้านบริการเติมเกมไม่โกงไม่เกรียนผมขอแนะนำเลยนะครับร้าน INBLACKM ร้านบริการเติมเกมอันดับหนึ่งในประเทศไทยและเพจนี้นะครับมีบริการเปิดยาวนานถึงสิบกว่าปีเลยนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับทุกคนมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเกม Roblox อีกด้วยและยังไม่หมดนะครับทุกคนยังมีจำหน่ายโค้ด Roblox ส่วนลดถึง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะทุกคน
ถ้าน้องๆอยากดูคลิปดีๆดูที่ช่องทอมมี่ ถ้าน้องๆอยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปที่ร้าน INBLACKM เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนไอเกมนี้นะครับทุกคนมันก็คือคนที่สร้างนะครับนั่นก็คือแอดมินของ Small Game เนาะก็คือ map จำลองของเอ่อ map map copy ของเกม Pet Simulator แหละอันนี้เป็นการระบบ test เฉยๆนะครับให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้ผมส่งคลิปนี้นะกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนเกมนี้นะครับถามว่าเกมนี้มันมีอะไรเล่นหรอมันเป็นระบบ test เฉยๆนะครับเกมจริงกำลังจะมานับแต่นี้นะครับอันนี้เป็น map ก๊อปนะครับทุกคนแต่ว่าเขาก๊อปแบบเอาน้ำท่วมท่วมโลกนี้เลยอะครับทุกคนดูสิมันเป็นการ test เฉยๆเนาะว่าถ้าน้ำท่วมในเกม Pet Simulator X นะครับทุกคนจะเป็นยังไงนะครับทุกคนลองคิดดูนะถ้า map Copy อะทำมาดีกว่า map จริงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันเต้นอะไรอะเดี๋ยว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 เฮ้ยเอาแล้วไอ้หลามไอ้หลามเหรอแป๊บหนึ่งนะจะมาแข่งเต้นกันเหรอเออมาซีมาซีมาซีปะโถจะมาแข่งผมเต้นงั้นเหรออะไรวะเนี่ยถือว่ายังมีคนเข้ามา test ด้วยนะเนี่ยดูสิทุกคนยังมีผู้เล่นเข้ามาด้วยถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคนใช่อันนี้เป็นการ test เฉยๆเนาะทุกคนในการ test ของ map ปลอมนะครับเออมันอุ้ยดูสิมีพญานาคหรืออะไรวะเนี่ยพญานาคหรืองูวะเออแต่ว่าถ้าเราเข้าไปชนเราจะตายหรือเปล่าวะเอาไอ้หลามตัวไหนดีวะอุ้ยไอ้หลามกินแมวแมวยักษ์เราอ่ะทุกคนดูดิปากมันน่ากลัวมากเลยนะเออปากมันน่ากลัวมากเลยนะครับเดี๋ยวเราขอไปสำรวจเออ โอ้ไอหลามตัวนี้ชนทีตายเลยนะครับปะโถอ๋อ อันนี้ก็คือพวกสัตว์เลี้ยงในเกม Pet Simulator X เนาะทุกคน แล้วอันนี้คือไข่นะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นไข่สำหรับเอ่อเกม Copy นะครับทุกคน ใช่ ผมคิดว่าเกม map ก๊อปจะทำมาดีกว่า เกมจริงมันจะได้หรือเปล่าอ่ะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะได้นะ ผมดูจากการเทน้ำของเขาเนี่ยทุกคนดูสิ มันสวยมากๆเลยนะทุกคน โอ้แล้วเขาวางอะไรเละเทะไปหมดเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหางหรืออะไรวะเนี่ยชนปุ๊บ <laughs> แล้วก็มีเรือด้วย โอ้โห มีเรือซะด้วย โอ้โห ดิดิจิตอลเพดิสนะครับ อันนี้คนดังต่างฝรั่ง ต่างฝรั่งอะไรวะ ต่างฝรั่งนะครับทุกคน เฮ้ย มีโจรสลัดด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้เอ่อมาจากไหนนะ เราจะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเราโดนใครกินวะ อะ ทุกคนผมตาย ผมโดนใครกินไม่รู้นะครับทุกคน ก็โอเคเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากมาสำรวจแมปนี้นะ ก็รบกวนช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคเนาะกดไลค์กดติดตาม กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะสัตว์เลี้ยงมันหล่นอะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม